อ่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านชาว YouTube ครับ อยู่กับเราเหมือนเดิมครับวันนี้พามาทัวร์หน้างานนะครับ หลังจากฝนนะครับตกตกหยุดหยุดนะครับ เนื่องเกิดว่าพายุเข้านะครับ เราพาไปเดินทัวร์ดูนะครับ นี่ครับ มันก็เหลือๆตรงนี้นะครับที่เราจะเอาดินออกกันนะครับนี่ครับ งานนี้เป็นของกรมชลประทานนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับแมคโครสองคันก็วันหยุดครับเอารถลงไปล้างครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เพิ่งจะเห็นแดดนะครับแดดก็เพิ่งออกนะครับ เพราะว่าช่วงเมื่อเช้านี่มีฝนนะครับฝนลงมาปล่อยๆตกบ้างหยุดบ้างนะครับก็เลยไม่ได้วิ่งนะครับส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นสิบล้อนะครับเราต่อเราจะเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับถ้าตรงนี้ออกหมดปุ๊บแล้วก็มันก็จะเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เหลือที่จะต้องเอาออกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าเราจะลงไปดูแมคโครเขาล้างรถกันได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าทางมันค่อนข้างจะเละนะครับ แต่เราก็น่าจะลุยแล้วครับ เพราะว่าเราต้องลงทุนนะครับเพื่อเบลคลิปนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมนะครับแล้วเขาเล่นน้ำนะครับพาไปดูแก๊งแมคโครเขาเล่นน้ำกันนะครับอ่ะเรามาได้มุมนี้นะครับ พอเราลุยไปไม่ได้นะครับอุ้ยมันเป็นดินทรายนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นดินทรายผสมกับดินอ่าดินดินทามดินดำนะครับโอ้ยน้ำใสมากครับ บรรยากาศนะครับล้างรถครับนะครับว่างๆครับทำความสะอาดแมคโครครับแหมดูครับกำลังขัดกำลังล้างกันเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศด้านล่างครับ เดี๋ยวเราพาไปดูมุมกว้างๆนะครับ เรามาดูมุมนี้ครับ มุมสวยๆครับ บรรยากาศแดดกำลังออกนะครับช่วงนี้ อ่า นี่ครับ ล้างรถนะครับ ทีมงาน ฝั่งนู้นก็จะเป็นสิบล้อนะครับ น้ำนี่สีสวยมากครับ กำลังปั่นแท็กนะครับ นะขึ้นไปแล้วครับ ฮิตาชินะครับ ล้างเสร็จแล้วครับกำลังจะขึ้นไปครับ อ้าวขึ้นได้ไหม เอาเอามาลุ้นกันครับว่าจะขึ้นได้ไหม โอ้ยไหลลงเหมือนเดิมครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ครับงานนี้ เอา ทางน่าจะชันเกินไปครับต้องเอาครับ ต้องตักดินออกแล้วครับ ทำทางให้มัน ตัวเองขึ้นได้ครับเอาแล้วครับ ลงไปอาบน้ำแต่ขึ้นไม่ได้ครับ อะไรกันครับเนี่ย เอาลองอีกทีครับ มาลุ้นกันว่าจะขึ้นได้ไหมครับ เอาละครับ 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 ขึ้นแล้วครับ ขึ้นได้ไหม โอ้ขึ้นได้นะครับ โอ้โห ขึ้นได้แล้วครับ แหม เกือบขึ้นไม่ได้ครับ ลงไปอาบน้ำ อ้าว ไหล อ้าว อ้าว ยังไงครับ ยังไงนี่ อ้าว เอาแล้วครับ ปล่อยมือไม่ได้แล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เรียบร้อยครับ ขึ้นไม่ได้ครับ เอาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม ชมภายใน อี พี ต่อไปครับ เดี๋ยว อี พี นี้เราเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าจะขึ้นกันได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ ในติดตามชมใน อี พี ต่อไปครับ